เรื่องย่อละคร สัจจะในชุมโจร ออนแอร์ทุกวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง 7HD เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ สัจจะย่อมไร้ความศักดิ์สิทธิ์เมื่อผิดคุณธรรม ราชัน เกษตรกรเจ้าของไร่ สวนผลไม้ และปศุสัตว์ ถึงจะมีฐานะแต่ก็ใช้ชีวิตสมถะกับน้องสาวแววดาว ราชันมีฉากหลังเป็นเสือเดช เมื่อบ้านมีกฎบ้าน เมืองมีกฎเมือง ชุมโจรก็มีกฎของชุมโจร กฎเหล็กที่สำคัญที่สุดของชุม คือห้ามทำร้ายผู้บริสุทธิ์ ห้ามผิดลูกผิดเมีย และไม่ขายพี่น้อง เสือทุกคนในชุมเสือเดชต้องให้สัจจะสาบานว่าจะปล้นคนชั่วเพื่อแจกจ่ายให้คนดี ไม่เก็บสมบัติไว้กับตัวเด็ดขาด ใครผิดคำสัตย์ต้องตาย เสือเดชเป็นโจรผู้ดีที่ตั้งตัวเป็นศาลเตี้ย ปล้นแต่คนเลว คนที่เอารัดเอาเปรียบ คนที่กดขี่ชาวบ้านที่ไม่มีทางสู้ แล้วเอาทรัพย์สินมาช่วยเหลือคนจน คนตกทุกข์ได้ยาก เช่นโรงพยาบาลเด็กกำพร้า จนได้ฉายาราชาแห่งดงพญาเย็น เสือเดชมีสมาชิกคือสุขหมัดสั่ง จ่าดับโพลดก แรมลาตรี และคำอินผู้เป็นลุงของราชัน ทั้งหมดวางแผนปล้นจนสำเร็จ เอาเงินทองมาแจกจ่ายคนยากไร้ แล้วส่งหลักฐานความผิดให้ทางการ จนผู้มีอำนาจถูกจับกุม เสือเดชใช้มีดของพ่อเป็นอาวุธ ทุกครั้งที่ทำงานสำเร็จ เขาจะฝากรอยมีดบากเอาไว้บนใบหน้าของคนเลว หลังจากนั้นชื่อเสียงของเดชก็ดังกระฉ่อน เป็นขุนโจรที่มีค่าหัวแพงที่สุด ต้นเหตุของการเป็นโจรเกิดจากพ่อของเสือเดชคือหลวงรัตนะ เป็นข้าราชการที่ถูกให้ร้ายว่าร่วมมือกับโจรเลื่องชื่ออย่างเสือหาญบุกปล้นเงินแผ่นดิน บ้านและสมบัติทั้งหมดถูกยึดทรัพย์ หลวงรัตนะถูกจับติดคุกเพราะตำรวจกังฉินอย่างนลิต ส่วนแม่ก็ตรอมใจตาย ขณะนั้นราชันเพิ่งอายุได้เพียง สิบสอง ขวบ หลวงรัตนะรู้ว่าตนจะต้องตาย จึงมอบตะกรุดและเขียนจดหมายสั่งเสีย ให้ราชันใช้มีดประจำตระกูลหาความยุติธรรมให้แก่คนที่ถูกรังแก ราชันโกรธแค้นและให้คำสัตย์ว่าจะแก้แค้นให้กับครอบครัว ทวงคืนความยุติธรรมและเอาคนผิดมาลงโทษให้จงได้ ด้านแววดาวโตขึ้นมาเป็นเด็กสาวแสนสวย โดยไม่รู้เลยว่าพี่ชายของตัวเองคือเสือเดช แต่วันหนึ่งเมื่อแววดาวแอบปลอมตัวหนีไปเที่ยวในเมืองก็ได้เกิดเรื่องขึ้น แววดาวได้เจอกับก่อเกียรติ นายตำรวจจบใหม่ไฟแรง ทั้งคู่ดูจะไม่ถูกชะตากัน เพราะเจอกันทีไรก็มีเรื่องให้วุ่นวายทุกที วันหนึ่งที่ตลาดเด็กสาวคนหนึ่งร้องให้ช่วยเพราะถูกโจรวิ่งราวราชันเข้าไปช่วยและได้พบกับจริยาจริยารู้สึกหลงรักความเป็นสุภาพบุรุษของราชันแต่ราชันกลับพบว่าจริยาหญิงสาวแสนสวยคือลูกสาวของเชิดชนพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่แก๊งเสือเดชกำลังวางแผนปล้น เรื่องราวสุดเข้มข้นจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามชม